ไปกันต่อ
ทีนี้ อีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะโดยมูลนิธิส่งเสริมโรงพยาบาลสวนสราญรมย์นะคะ
ครับ ครับ
และก็โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ค่ะ ได้รวมกันจัดกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อจะลดปัญหาสุขภาพ สร้างสุขภาวะจิตที่ดี และก็รวมบุญในการช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่โรงพยาบาลสวนสราญรมย์อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่ง ภายใต้งานสวนสราญรมย์มินิมาราธอนครั้งที่ 10 ปีที่ 88 วิ่งด้วยใจไปด้วยกันค่ะ โดยมีนายบรรดาลสถิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายแพทย์ธิติพันธ์ธานีรัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนสราญรมย์และก็ยังมีนายอำเภอพุนพินค่ะ คณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมโรงพยาบาลสวนสราญรมย์ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 11 และก็มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รวมไปถึงนักวิ่งจากหลากหลายจังหวัดมาเข้าร่วมว่า1,000 คนค่ะ
ครับบรรยากาศเต็มไปด้วยความคลึกครื้นนะครับภายในกิจกรรมประกอบไปด้วยพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับก็จะมีการปล่อยตัวนักวิ่งชายหญิงนะครับฟันรันระยะ 5 กิโลเมตรมินิมาราธอนระยะ 10 กิโลเมตร ทุกรุ่นเนี่ยและก็ทุกรุ่นอายุนะและประชาชนทั่วไป ซึ่งนักวิ่งประเภท fun run 5 กิโลเมตรรุ่นที่ 6 ปีชายนะครับเข้าเส้นชัยคนแรกทำเวลาเพียง 18 นาทีโอ้โหจากนั้นนะครับเป็นการมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศให้กับนักวิ่งที่วิ่งเข้าเส้นชัยนะครับลำดับที่
อืม
1-5 แต่ละประเภทสำหรับผู้ที่วิ่งเข้าเส้นชัยทุกคนนะครับจะได้รับเหรียญรางวัลที่ระลึกนะครับพ่อโรงพยาบาลแกก็บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้ก็มุ่งส่งเสริมประชาชนให้มาออกกำลังกายกันให้มากขึ้นลดปัญหาสุขภาพและก็ภัยต่างๆโดยเฉพาะ
ค่ะ
NCD นะครับซึ่งเป็นโรคติดต่อเรือไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ
อืม ไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ
อีกทางเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพให้กับอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยรายได้นะครับส่วนหนึ่งและค่าใช้จ่ายจะมอบให้กับโรงพยาบาลสวนสราญรมย์เพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะและพื้นที่ใกล้เคียง 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนเขตสุขภาพที่ 11 นั่นเองครับ
อืม